You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
First blood.
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไม่ต้องตกใจ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบีสโจมตี
Dragon and Slayer have appeared. Slayer has been defeated.
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ถอยไป จงเศร้าหมอง เจ้าพวกผู้บุกรุก ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
นี่คืออาณาเขตของฉัน An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้วตัว
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี skill ultimate พร้อมแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ความปรารถนานี้ ไม่มี วันแตกสลาย
super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
ช่วยดู โยน
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเองโจมตี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถอยไป
Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
skill ultimate ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ขอโทษด้วย
วอวิญญาณ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ถอย
Your tower has been destroyed.
ถอย
An ally has been defeated.
พลังจงมา
An ally has been defeated.
ถอย
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบีส
Dragon has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย ถอยไป
An enemy has been defeated.
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ถอย
An ally has been defeated. Enemy onslaught.
เจ้าพวกผู้บุกรุก ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
เลนกลาง ระวังด้วย
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆชิวชิว
Slayer has been defeated.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบีส โจมตี
ถอย
Dragon and Slayer have evolved.
ช่วยดูถอยโยน super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง เจ้าพวกผู้บุกรุก ถอยไป
An enemy has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a
รู้จัก
ระวัง Dark
tower.
หอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่
Slayer ให้ที
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบีส
skill ultimate โจมตี Dark Slayer รวมตัว
Enemy bloodbath. Shut down.
โจมตี
บ่อวิญญาณ
ถอย
เจ้าพวกผู้บุกรุกจงเศร้าหมอง
ถอย
Enemy onslaught.
Dark Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
บ่อวิญญาณ
รวมตัว
ความปรารถนาโจมตี
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
Your team has destroyed a tower.
ถอย
เจ้าพวกผู้บุกรุก ถอยไป
รวมตัว รวมตัว
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบีส บ่อวิญญาณ จงเศร้าหมอง ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน โจมตี เดี๋ยวสิ
An Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี
Enemy bloodbath. Double kill. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย ถอยไป จงเศร้าหมอง
Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม Dark Slayer ยังไม่เกิด รวมตัว
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆพลังจงมา
Dark Slayer has been defeated.
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่ง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
ถอยฉันขอ buff นะ ขอบคุณ ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด รวมตัว
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือ
Infinite Slayer has appeared.
มันคือแดนสุขาวดี
Prepare for the final battle.
แห่งอา
รวมตัว
จงเศร้าหมองเจ้าพวกผู้บุกรุก
An An enemy has been defeated. Double kill. Enemy dominated.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
รวมตัว
Ultimate.
รวมตัว
ขอกอดหน่อย มาอยู่ตรงนี้
รวมตัว
เจ้าพวกผู้
Executed.
Infinite Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการโจมตี
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
ความทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
รวมตัว
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
รวมตัว ถอย ถอย
เจ้าพวกผู้บุกรุก
Your tower has been destroyed.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
ถอย
An ally has been defeated.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณ
An ally has been defeated.
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอวิ
Your tower has been destroyed.
ถอย
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ultimate. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
รวมตัว ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ความปรารถนาจงเศร้าหมอง
ถอย
บ่อวิญญาณ
Infinite Slayer has been defeated.
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate
ความ
ยังไม่พร้อม
มารที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีบ้านศัตรูเลย
เจ้าพวกผู้บุกรุก
Victory!